วันนี้ไปทำบุญมานะคะ ก็ไปวัดที่มีรูปปั้นอนุสาวรีย์ตากแดดท่านคงร้อนนะคะ แล้วก็ โบสถ์ โบสถ์ที่มียักษ์สูงกว่าพระนะคะ ก็ทำให้คนไหว้พระหรือศรัทธาพระ ก็ เหมือนจะถอยหรือว่าอาจจะทำให้ เหมือนความรู้สึกว่าพระจะโดนลบหลู่ นะคะ พระโดนลูกหลง ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์พระพุทธรูป แต่เป็นถึงไปรวมถึงพระเจ้าแผ่นดินด้วยนะคะ ก็จะโดนขวางโดนลบหลู่นะคะ อันนี้ไม่เหมาะนะคะ แล้วท้าวเวสสุวรรณทำไมถึงเป็นรูปยักษ์ หนูไม่รู้ว่าใครเขา คิดมาตอนแรกนะคะ คาดว่าเป็นการสวดทำพิธีให้ให้คนหลงเชื่อว่าสร้างยักษ์ เพราะว่าเบื้องหลัง ก็เป็นการค้าตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ ยักษ์เนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้านะคะ จะมีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยากจนแล้วไปรับจ้างพระราชาปราบยักษ์ ด้วยฝ่าเท้าเขามีเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ ก็สามารถฆ่ายักษ์ได้ เขาก็เอาเงินไปให้พ่อแม่แล้วรับเงินพระราชามาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็จะฆ่ายักษ์ แต่ยักษ์ตอนนั้นบอกว่าถ้าท่านฆ่าเราอ่ะ ท่านจะอายุแค่แปดสิบปีนะ อายุท่านจะหายไปยี่สิบปี อ่า ผู้ชายคนนั้นก็ยอมเนาะ เพราะว่ารับปากมาแล้ว ก็เป็น ปัจจุบันก็คือเสด็จพ่อรอเก้านะคะ ชายคนที่ปราบยักษ์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ายักษ์คงจะแค้นอะไรนะคะ เลยแฝงร่างมนุษย์ให้ปั้นยักษ์นะคะ
เคยเคยฟังคำทำนายที่บอกว่ายักษ์หินจะลุกขึ้นมานะคะ
เหมือนอยากคืนร่างตัวเอง
จะตื่นจากการหลับไหล ตอนนี้ยักษ์เต็มบ้านนะคะ ยักษ์ในรูปของอ่าหุ่นรูปร่างเหมือนมนุษย์ รูปร่างเหมือนมังกร รูปร่างเหมือนพญานาค จะเห็นว่าพญานาคแต่ละตัวหน้าเหมือนยักษ์ เขี้ยวงงๆ นั่นก็ สายพันธุ์ยักษ์เหมือนนกอะค่ะ นกก็มีทั้งนกอีมู นกกระจอกเทศ นกยูง นกกระจิบ นกกระจอก นกเอี้ยง นั่นคือสายพันธุ์นก แต่เนี้ยสายพันธุ์ยักษ์นะคะ พญานาคสายพันธุ์ฮิรันทกะยักษ์เยอะมากตอนนี้
ใส่หลังคาให้หน่อยก็ดีนะคะ
ขึ้นมาเต็มเมืองทำให้
สารตัวสีขาวๆน่าจะเพิ่มความร้อนนะสารกัมมันตภาพรังสี
เกิดการฆ่ากันนะคะ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ายักษ์หินที่ถูกสาป
อย่าเป็นนั่นนะดูยักษ์ดูยักษ์
จะตื่นจากการหลับไหลนะคะ
ยักษ์จะบอกว่า
วันนี้บ้านเรามียักษ์เยอะมากไปหรือเปล่านะคะ
ฆ่ามันฆ่ามันหนูก็พยายามทำคลิปนะลงไปยัง
แล้วก็รูปท้าวเวสสุวรรณ
ทำไมเอายักษ์มาสูงเหนือกว่าพระพุทธเจ้า
ท้าวเวสสุวรรณ ร่างจริง
นะคะ แล้วมันจะเกิดเหตุประหลาดนะคะ
ไม่ใช่ยักษ์เป็นมนุษย์ ที่เป็น
ความสงบมันจะไม่มี
คนใจดีเราค้าขายร่ำรวยแต่ไม่รู้ใครเอาชื่อท่านมาแล้วใส่รูปยักษ์ลงไปนะคะ
มันจะฆ่ากันแล้วยักษ์มันก็จับมนุษย์กิน นะคะเหมือนในวังอะสูตรไหนเนี่ย ในวังก็เห็นมีเทวรูปสองตนนะคะตั้งแต่เอาเทวรูปมาตั้งเป็นไงคะ
เหมือนพญานาค ก็ไม่ใช่รูปร่างแบบนี้ นะคะ ฮิรันทกะยักษ์
อันนี้ที่ที่เสมาก็ยังดีนะคะ
เขาเป็นยักษ์นะคะพญานาคที่หน้าตาเหมือนยักษ์หลายๆที่ก็คือยักษ์นะคะ
มีเสมาอยู่ในนี้ก็ถือว่า ปลอดภัย
เหมือนนกที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นั่นแหละค่ะ
หาอะไรไปใส่ได้ไหม เออแก้ได้ไหมเนาะ ที่จริง
ที่มนุษย์
ไม่เป็นไรอันนี้มีเสมาอยู่
รู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนตรงนี้นะคะ
เหมือนมี อ่าเสวตของพระชัยมงคลในศาลพระภูมิ
เขาเรียกเสมาโบสถ์นะคะ ตั้งตรงกลาง
ถ้าที่รัฐสภาแก้ไขเอาตรงนี้ไปใส่จะได้ไหมเนาะน่าจะได้นะ
ตรงหน้าองค์พระ นะคะ แล้วเป็นรูปเหมือนคล้ายๆเมรุแต่ว่าดีที่มีคล้ายๆเสวตอยู่ด้านในนะคะ
เอาเอาอ๋อใช่แก้โดยการเอา พระพระที่หนูอะหน้าปกหนูอะ เออ เอาพระหน้าปกหนูไปใส่ตรง
ก็ แล้วพระเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะ
ที่เขาบอกจะเสียชีวิตเหมือนใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะ
ตรงกลางของรัฐสภาค่ะที่ว่าหนูว่าตอนแรกเหมือน
ถ้าโบสถ์ที่ไหนมีอันนี้เลยนะคะ
เหมือนเมนน่ะนะคะก็เปลี่ยนเป็นเอาพระ
ก็
ของหนูอะ
อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
หน้าปกหนูอะพระพุทธรูปองค์ใหม่เนี่ย
แล้วพระโดนขวางแบบนี้พระทำงานไม่ได้เลยนะ
เอาไปใส่ไว้ตรงนั้นเพราะจะได้ปกครองได้
เห็นไหมคะตรงกลางพระองค์เล็กแต่ซ้ายขวากลับเป็นยักษ์องค์ใหญ่ที่ตัวใหญ่สิขอโทษตัวใหญ่
ส่วนด้านล่างที่ที่เป็นเหมือนซี่ลูกกรงอะ นะก็ตรงนั้นต้องหาทางแก้ไขอีกทีนึงนะคะรอรหัสข้างบน
แล้วขวางทั้งการทำงานของพระ เหมือนพระโดนปิดกั้นนะคะ นี่ศาสตร์ตัวนี้เป็นไสยศาสตร์ตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่คนรู้ไม่ถึง วันนี้ก็ไปทำบุญมา อันนี้ถูกต้องไหมคะ เนื้อพระที่เรานับถือก็คือพระเจ้าอยู่หัวพญาครุฑนะคะ ที่เป็นตาของแผ่นดิน แล้วก็มีพระพุทธรูปที่น่ายิ้มน่ากราบไหว้นะคะ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวก็จะเล็กแต่สูง แต่ถ้าแผ่นดิน
เนี่ยยักษ์ตั้งหลายตัวเนี่ยให้มันจับให้ขโมยอ่ะ
ก็จะใหญ่พระเจ้าแผ่นดินอ่ะมาที่เทียนนะคะ หล่อเทียนเข้าพรรษา
<laughs>
ก็ขณะที่อธิษฐานจิตของการหล่อเทียนนะคะ
ยักษ์เยอะนะคะให้ยักษ์มันจับขโมยให้อุตส่าห์ปั้นรูปยักษ์มาใช้งานมันบ้าง
ก็มี ผู้ชายยืนอธิษฐานอยู่คนหนึ่งก่อน เขาสักด้วยนะคะ มีรอยสักที่ช่องคอ
<laughs> พระพุทธเจ้าบอกให้ไหว้อะไร ไหว้ยักษ์ไหว้งูกันโอ้
ก็ต่อคิวหล่อเทียน
ย
ช่วงที่
ไหว้พ่อไหว้แม่นะคะ
อธิษฐาน ก็มีน้ำเทียนที่รั่วและหยดออกมานะคะ ทำให้ไฟลุกนะคะ อยู่ๆไฟก็ลุกใต้เตา ก็เลยบอกว่าให้ปิด แก๊ส แล้วก็ย้ายถังออกมาก่อนที่ไฟจะลุกท่วมกว่านั้นนะคะ อันนี้ดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกลุกท่วมหม้อเทียนเลย ซึ่งอยู่ๆไฟก็ลุกนะคะ ก็เตือนภัยไว้แล้วว่าปีหน้า
ดีนะว่าเห็นทันเมื่อกี้ พอดีเลย
อยากจะบอกว่ามีรูปปั้นบางอันนะคะ ที่มีการบวงสรวงใหญ่
ดีว่าเห็นทันนะ
อันนั้นเป็นการ
เขาจะรอ
พ่นไฟ ปีหน้าไฟจะลุกหลังคาบ้านใครบ้าง ก็ลองดูนะคะ ก็ เคยบอกแล้วหลายครั้งก็ไม่อยากจะยุ่ง แต่ถ้า มันเป็นการขวาง ถ้าเราเดินออกจากบ้านน่ะ เจองูแผ่แม่เบี้ยหลาอยู่หน้าประตู หรือเราจะออกขับรถไปเนี่ย งูเลื้อยผ่าน เราไม่ยอมไป เราจะขับรถทับไปไหม อันนี้ก็ ต้นนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ที่มีพุทธในพุทธประวัติหรือวรรณคดีนะคะ อันนี้หนามเห็นไหมคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่คือหนาม ยักษ์ก็คือหนาม นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มีอยู่ในวรรณคดีนะคะ อันนั้นก็เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า ที่ว่า มีนางยักษ์ตนหนึ่งจำแลงมายึดเมืองนะคะ แล้วก็ไล่มนต์สะกด นะคะ แล้วก็หลอกฆ่าลูกชายเพื่อจะ ยึดบัลลังก์หรือยึดเมือง ให้เจ้าชายถือจดหมายไปนะคะ ก็ขี่ม้าไปส่งสารให้ลูกสาวที่เป็นยักษ์อีกเมืองนึง ที่มาของมะม่วงหาวมะนาวโห่ นางบอกว่านางแพ้ท้อง นางเวียนหัวนางไม่สบาย นางต้องการกินมะม่วงหาวมะนาวโห่ ให้เจ้าชายถือสารนี้ไปหามะม่วงหาวมะนาวโห่มีอยู่ที่เมืองยักษ์ แต่ในจดหมายเขียนไว้ว่าถ้ามาถึงกลางวันให้จับกินกลางวัน ถ้ามาถึงกลางคืนให้จับกินกลางคืน แล้วพระฤาษีอะค่ะกลางป่าเขาเห็นก็เลยขอดูจดหมาย แล้วท่านก็แปลงสารให้ ว่ามาถึงท่านแปลงสารให้ว่าถ้ามาถึงก็ให้แต่งงานนะคะ เป็นสามีนี่แม่จะส่งเจ้าชายมาให้แล้วนะลูก นี่คือฤาษีแปลงสารทำให้เจ้าชายรอดนะคะ คนดีก็รอดนะคะ ก็เป็นที่มาของมะม่วงหาวมะนาวโห่ นางบอกว่านางเวียนหัวไม่สบายต้องการกินมะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้ที่มาของยักษ์ แล้วทุกวันนี้เราเอายักษ์ขึ้นมาสูงกว่าพระ นะคะ ยักษ์ก็มีทั้งที่เล่าให้ฟังแล้ว มีทั้ง รูปร่างของปูริศาสตร์ อ่า เป็นรูปปั้นยักษ์ที่เป็นคนตัวใหญ่ๆ รูปปั้นเหมือนคน แล้วก็มีพญานาคที่ มีเขี้ยวงงๆอ่ะเยอะมาก อันนั้นก็เป็นยักษ์นะคะ อยู่ในตระกูลยักษ์นะคะ หิรันทกะยักษ์ นะคะ ที่เคยทำคลิปไปว่าไปเอาหัวใจพระวิทูลบัณฑิตประมาณนี้นะ ก็อย่าไหว้ผิดนะคะ เตือนแล้วก็บอกกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ